ถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เราต้องเลิกสงสารตัวเองก่อนอันดับแรกคำพูดของพวกสงสารตัวเองคือทำไมต้องเป็นเราทำไมชีวิตฉันต้องเจอแบบนี้ทำไมฉันไม่เหมือนคนนี้ทำไมฉันไม่เหมือนคนนี้ทำไมเพื่อนรุ่นเดียวกันไม่เห็นเจอปัญหาเหมือนกับเราเลย อีกนานไหมที่ชีวิตจะพ้นจากนี้ อีกนานไหมที่ฉันจะ move on ได้ อีกนานไหมเมื่อไหร่ฉันจะเจอความรักดีๆคำถามเหล่านี้มันไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับแกเลยเว้ย ยิ่งแกคิดแบบเนี้ยมากขึ้นเท่าไหร่แล้วแกลองสังเกตดูนะว่าชีวิตแกจะยิ่งดิ่ง แล้วก็ยิ่งดิ่งดำดิ่งลงเข้าไปมากขึ้นกว่าเดิม แกลองคิดดู แกลองสังเกตยิ่งแกคิดแบบเนี้ยมันยิ่งแย่เข้าไปอีกทุกเรื่องที่เข้ามาในชีวิตแกสิ่งที่ทำให้พ้นจากปัญหาที่เผชิญอยู่คือทำสิ่งที่ตรงกันข้าม คิดถึงแต่อนาคตที่ดี คิดไปข้างหน้า วันนี้ฉันจะทำอะไรให้มันดีขึ้น วันนี้ฉันจะทำอะไรฉันจะรักตัวเองยังไง วันนี้ฉันจะทำอะไรให้ฉันมีความสุข วันนี้ฉันจะพัฒนาตัวเอง ที่ฉันอกหักหรือเจอปัญหาเรื่องการเงินหนักๆอ่ะ ตอนนั้นบอกเลยว่าฉันก็เครียดแล้วเคยตั้งคำถามกับเราคำถามเหล่านี้นะ แต่พอตั้งไปเสร็จปุ๊บมันไม่มีแรงที่จะทำอะไรเลยเว้ย ฉันเลยตัดสินใจว่าช่างแม่งและหีแต่ช่างควยแม่งฉันเอาเวลามาดูแลตัวเองทำตัวเองให้สวยขึ้นพัฒนาตัวเองเล่นโซเชียลจนแบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ทำธุรกิจคือฉันไม่ได้ถึงขั้นรวยอะไรขนาดนั้นนะแต่ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนอะคือดีกว่าเดิมเยอะ แล้วอกหักคือมันทำอะไรไม่ได้ที่ฉันมาแบบนั่งง้อผู้ชายเหรอ ถ้าฉันมีลูกสาวฉันจะสอนลูกสาวฉันยังไงว่าแบบลูกง้อมันเลยลูกเนี้ยมีหำเดียวบนโลกดีที่สุดแล้วในโลกลูกอย่างเงี้ยเหรอมันทำไม่ได้ หยุดสงสารตัวเองรถอะจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ ไม่ใช่จากการมองกระจกหลังนะเว้ยแต่มัวแต่มองกระจกหลังหรือเปล่าแล้วแกจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ยังไงทำอะไรไปก่อนเท่าที่ทำได้